ถ้าไม่ให้พระรับเงินเคยได้ยินบางวัด ไฟฟ้าเป็นแสนพระจะทำยังไงหรือให้มีตู้บริจาคค่าไฟได้เหมือนเดิมก็มีได้กูก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห้ามแต่ต้องจัดการผ่านไวยาวัจกรไม่ใช่ไปรับส่วนตัว ไปรับส่วนตัวไม่ได้ไงถ้าจะรับส่วนตัวมันรับไม่ได้มึงต้องมีไวยาวัจกรดีไวยาวัจกรดูแลเงิน ไม่มีสิทธิ์รับเอง มึงจะถวายถวายได้นั่นแหละแต่ต้องมีผู้จัดการกิจธุระการเงินนี้แทนพระภิกษุสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์จัดการเองไม่ได้ กูพูดว่าอย่ามาอวยพรวันเกิด เดี๋ยวกูด่าเง่ากระดกเลย แล้วถ้ามึงยังพิมพ์ไม่เลิกกูจะเป้มึงถาวรนะมึงท้าทายระบบเกินไปกูว่า โอปนยิโกคืออะไรครับน้อมเข้ามาหาตัวเองไง อาภัพคู่อุปถัมภ์ชาติที่แล้วทำกรรมอะไรมาครับกูจะรู้มึงไหมล่ะ มึงทำกรรมอะไรมากูจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ เอ้ามึงนี่นะเลิกถามสักทีว่าทำกรรมอะไรมามันไม่มีใครตอบได้มึงทำหาทำเหวทำชั่วทำเลวอะไรมาใครจะไปรู้ล่ะ แต่ละคนมันให้ผลของกรรมไม่เหมือนกันบางคนไม่มีคู่เพราะมึงไม่อยากมี บางคนอยากมีคู่แต่ไม่มีเพราะสันดานมึงไม่ดีไงไม่ได้เกี่ยวกับกรรมในอดีตมันเกี่ยวกับมึงปัจจุบันสันดานมึงชั่วมึงเลวในปัจจุบันน่ะ ไม่ได้เกี่ยวหาอะไรกับอดีตเลย มึงเอาแต่ใจหน้าตาไม่งามผิวพรรณไม่ดี แถมรูปชั่วตัวดำผิวพรรณยังไม่ดียังนิสัยสันดานไม่ดีอีกใครก็ไม่มีใครก็เอามึงหรอก หน้าตาไม่ดีแต่เลือกเยอะ ใครจะมาเอามึงมันไม่ได้เกี่ยวกับมึงทำกรรมอะไรมา บางทีมันเกี่ยวกับสันดานมึงในปัจจุบันน่ะ เพราะฉะนั้นอย่ามานั่งถามว่าทำกรรมอะไรไว้ทำกรรมอะไรไว้ มึงถามในปัจจุบันนี่อดีตมันจบไปแล้วมันไม่เกี่ยวหาอะไรกับปัจจุบันเลิกโทษอดีตสักที อดีตมันจบไปตั้งนานแล้วยังไม่เลิกโทษอีกมึงโทษตัวเองในปัจจุบันสภาพมึงเป็นยังไงสารรูปมึงเป็นยังไง ถ้ามึงบอกว่าหน้าตาไม่ดีแล้วไม่มีแฟนมันไม่มีผัวไปดูเจ๊หงนู่น เจ๊หงพันพันหกร้อยผัวน่ะ ขนาดมันหน้าตาอย่างนั้นผิวพรรณอย่างนั้นสภาพมันอย่างนั้นน่ะ มันหลอกผู้ชายได้มันเป็นผู้หญิงอ่ะมันยังทำได้เลยอ่ะ มึงกลับมาดูตัวเองในปัจจุบันไม่ใช่ไปดูในอดีตอีเจ๊หงมันจะไม่สนใจอดีตมาเลยอดีตมันจะเป็นยังไงก็ช่างหัวมันสนใจปัจจุบันอย่างเดียวพอ มันหาคนได้ตั้งพันหกร้อยผัวน่ะมึงไม่เอามันเป็นตัวอย่างล่ะ ไม่ทำหาอะไรสนใจแต่อดีตไม่สนใจปัจจุบันขณะ ไวยาวัจกรหรือมัคคทายกโกงได้ไหมก็ได้ทำไมจะโกงไม่ได้อะ มันโกงแน่นะพระยังโกงเลยมึงอย่าว่าแต่มัคคทายกเลยมึงอย่าว่าไวยาวัจกรเลยพระยังโกงก็มี ปฏิบัติแบบอาจารย์เรียกว่าอะไรคะคือไม่เคยเห็นค่ะแบบที่ ปฏิบัติอ๋อแบบเจนนี่ อะหมายถึงกูหรือเจนนี่เนี่ยกูงง สรุปหมายถึงใครกูหรือเจนนี่ ทั้งสองปฏิบัติแบบกูมึงไม่เคยเห็นเหรอ กูงงถามจริงมึงไม่เคยเห็นแบบกูเลย ไม่เคยเห็นแม่ชีตามวัดไม่เคย สักครั้งหนึ่งนุ่งขาวห่มขาวปรงผม ไม่เคยเห็น แต่มึงแปลกตาเพราะมึงไม่เคยเห็นผู้ชายไง ผู้ชายปรงผมนุ่งผ้าขาวส่วนใหญ่ก็จะเป็นนาค ก็เหมือนกันเนี่ยกูก็ลักษณะคล้ายกันคือรักษาอุโบสถโกนหัวนุ่งขาวห่มขาว เจนนี่เรียกว่าสามเณรีแต่สึกแล้วใช่ไหม เขาเรียกว่าสามเณรี สามเณรผู้ชายสามเณรผู้หญิงอะไรเรียกว่าสามเณรี อืม ตอนนี้ไม่อยากเข้าวัดเลยเอาทำไมไม่อยากเข้าล่ะ ข้าวก้นบาทอร่อยนะเมืองสรรหาเข้าไปแดกบ้างก็ได้แต่ก่อนแดกนั่งฟังธรรมก่อนฟังธรรมเสร็จแล้วค่อยไปแดกข้าวก้นบาท แล้วเวลาไปก็กรุณาเลือกที่วัดที่มีการแสดงธรรมนะไม่ใช่ไปเลือกวัดแต่ที่นั่งสวดมนต์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไปก็ไม่ได้หาอะไร กูนี่ชอบแดกมากของวัดข้าวก้นบาทเวลากูไปสวนแสงธรรมกูไปตักบาตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์เวลาฟังธรรมเสร็จปุ๊บกูมานั่งกินข้าวกูตักโอ้โหอร่อยมาก แย่งกันตักแย่งกันแดกเนี่ยอร่อยจริงๆแย่งกันเป็น ชิงเปรตเลยอ่ะ อีบางคนบางประเภทก็โหเอาเปรียบมากเอากระเป๋ามาใส่เอากระสอบมาแบก ไอ้สันดานไม่คิดจะเผื่อแผ่ให้ใครแดกตาได้แดกบ้าง ยัดทนานกลับบ้าน ไม่มีน้ำจิตน้ำใจไม่มีความเมตตากรุณาสงสารต่อคนอื่นขวนขวายในการขนกลับให้คนที่บ้านแดก กินเสร็จล้างจานด้วยนะครับกูไม่เคยล้างอ่ะเขามีคนล้างให้ อาจารย์พูดเหมือนตาเห็นอ่ะกูจะไม่เห็นได้ยังไงก็กูไปมาแล้ว กูไปบ่อยด้วยประเด็นน่ะ ทำไมถึงโกนผมคะเอาไว้ให้หมาถาม หมาตัวเมีย หมาตัวเมียถามกูเนี่ย นี่แหละเจตนาจุดประสงค์ที่กูโกนผม เพราะกูเอาไว้ให้หมาตัวเมียกับหมาตัวผู้ที่เจ้าตั้งคำถามว่าทำไมกูต้องโกนผม เอาไว้ให้มันถาม เขาหายไปนานเลยไม่ยอมตอบแชทเขาเบื่อเราแล้วหรือเปล่าจ้ายังไม่รู้อีกเหรอว่าเขาเบื่อมึงแล้วเขาทิ้งมึงแล้วจ้า เขาไม่ตอบแชทมึงแล้วมึงยังมานั่งอะไรอาวรณ์อะไรยังไม่รู้ตัวอีก เวลามึงไม่ชอบใครอ่ะแล้วมึงไม่ตอบแชทเขาก็แปลว่ามึงไม่เอาเขาแล้วมึงไม่อยากจะคุยกับเขาแล้วเขาก็ทำเหมือนกับที่มึงเคยทำกับคนอื่นมาแต่แหละมันจะต่างหาอะไรกันมันก็เรื่องเดียวกัน มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ เขาป่วยเข้าโรงพยาบาลมั้งนอนให้น้ำเกลืออยู่ เลยไม่มีแรงไม่มีเรี่ยวมีแรงมาตอบมึงมั้ง จริงหรือแม้ก็ตายจากโลกนี้ไปแล้วก็เลยไม่ตอบมึง จริง โน่นกระดูกเนี่ยอยู่ในข้างกำแพงเรียบร้อยแล้ว เขาเลยตอบแชทมึงไม่ได้ ป่านนี้แล้วยังไม่รู้ตัวอีก เขาทิ้งมึงไปไหนต่อไหนแล้วเขาไปได้ต่อใครสารพัดต่อใครมาแล้วเขาไปคุยกับอีกร้อยคนแล้วมั้งอีนี่ยังนั่งรอตอบแชทอยู่เลย รู้ตัวกี่โมง เขาเชิดมึงไปแล้วจ้ารู้ตัวกี่โมงจ้า สันดาน ตามหลักพุทธจริงๆตายแล้วไปไหนไปเกิดจ้า โชคลาภเกิดจากอะไรก็จากกับพวกทรัพย์ที่มึงเคยทำมาไง เคยกินแต่ ต้องอยู่ล้างจานเพราะถ้าไม่ล้างรู้สึกอายค่ะ ได้หมดอ่ะแต่ที่วัดเขามีเจ้าหน้าที่ล้าง เขาจ้างมาเขาให้ค่าตอบแทนมึงอย่าไปแย่งงานเขาเดี๋ยวเขาไม่ได้ตังค์ บางอย่างแต่ถ้าวัดนั้นเรากินเราต้องล้างเองก็ไปล้างแต่บางวัดเนี่ยเขามีเจ้าหน้าที่ล้างมึงปล่อยเขาล้างไป ไม่ต้องไปสารแหน่เจ้ากี้เจ้าการว่าเขามาเนี่ยเขาอยากได้ตังค์แล้วเขาก็อยากได้บุญด้วยแต่เขาก็ได้เขาได้ตังค์ด้วยเออเขามีคนล้างมีตัวแทนมีอะไรล้างได้อยู่ แต่ถ้ามึงอยากจะช่วยอีกก็แล้วแต่มึงอ่ะ ได้หมดอ่ะ บางอย่างมึงต้องไม่ไม่ต้องไปแย่งงานชาวบ้านเขา ถ้าเขาทำอยู่แล้วเอามาเอามาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอามานะอย่าไปมึงอย่าไปขวางเขามึงโยนให้เขาไปเลย แสดงว่าเขาได้ค่าตอบแทนแต่เขาจะทำหน้าที่เขาให้เต็มที่ ถ้าเขาไม่กลับมาแล้วควรทำยังไงดีครับนอน แดกข้าวห่มผ้านอนจ้า ทำไมล่ะจะรอเขามาแดกข้าวร่วมวงกับมึงมื้อเย็นหรือไงก็เขาไม่กลับมาแล้วอ่ะก็แดกข้าวคนเดียวก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ มันจะตายหรือไงชักดิ้นชักงอหรือไง แดกข้าวคนเดียวไม่เป็น ฮะกูเห็นก่อนหน้าไม่มีอีนี่มึงก็แดกข้าวได้อิ่มหนำสำราญพอเวลามีอีนี่มาแดกข้าวคนเดียวไม่ได้แล้วจะต้องรอมันกลับมาถึงจะแดกได้หรือไง ฮะ หรือมึงกินเองไม่ได้มึงต้องรอมันมาคลุกข้าวมึงแดกเหรอต้องรอมันมาคลุกข้าวมึงกินก่อนมึงถึงจะกินได้ไม่งั้นกินไม่ได้ หรือยังไงไม่มีคนคลุกข้าวให้กินให้กูคลุกให้ไหม เดี๋ยวกูคลุกให้พร้อมไอ้มีชัยมีโชคอีหมีเนี่ยเดี๋ยวกูคลุกให้ ทำไม จะต้องรอแดกไม่ได้หากินเองไม่เป็น หรือยังไง โอ้ย มันไม่กลับมามึงก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่สิมึงจะไปอะไรอาวรณ์อะไรนักหนา ชีวิตมันต้องเดินหน้า ไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่ หัดปล่อยวางซะบ้างเถอะ move on บ้าง มึงจะจมอยู่กับชีวิตเดิมๆให้มึงมีความทุกข์ไปเพื่ออะไรเศร้าสร้อยเหงาหงอยชะเง้อหน้ารอคอยมันจะกลับมาตอนไหนมึงเป็นหมาเหรอ มึงเคยเห็นหมานั่งรอเจ้านายไหมใครจะรับไปเลี้ยงก็วิ่งหนีนั่งรอคอยอยู่ที่เดิมทุกวันสรุปมึงจะเป็นคนหรือจะเป็นหมา หมาเนี่ยมารอเจ้านายจนวันตายนะถ้าเจ้านายไม่กลับมามันก็รออยู่ข้างทางเหมือนเดิม แต่มึงเป็นคนเนี่ยมึงสามารถ move on ตอนไหนก็ได้เพราะมึงมีสมอง มีสติปัญญามีความชาญฉลาดสรุปจะเป็นหมาหรือจะเป็นคน นั่งรอมันทำหาอะไรมันบอกให้มึงรอเหรอ มันล่ามโซ่มึงไว้ที่จุดจุดเดิมหรือไง มันล่ามโซ่มึงไว้เสาเดิมหรือไงมึงถึงเดินออกไปไม่ได้ ฮะ ปัญญาอ่อนเพ้อภาวนาสุดๆเลิกอาลัยอาวรณ์สักทีตัดขาดก็ตัดกันไปแล้วตัดกันไปแล้วก็จบไปเริ่มต้นชีวิตใหม่มันยังเริ่มได้ทำไมมึงเริ่มไม่ได้ ปวกเปียก ขอนขา อะไรวะ พระสะพายบาทสะพายย่ามรับเงินผิดไหมถ้ารับเงินผิดอยู่แล้วจ้า คู่เวสนิว่ามีไหมก็มี ถ้าคนรักตายไปแล้วแล้วมีคนมาทวงหนี้เราควรใช้หนี้แทนเขาไหม ก็แล้วแต่เราจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แต่มันไม่ใช่หนี้เราไงเราไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราแต่ถ้าเราจดทะเบียนตามกฎหมายเราต้องใช้นะเพราะถือเป็นสินสมรส เขามีสิทธิ์ได้รับแต่ถ้าเขาไม่ได้เราไม่ได้จดทะเบียนไม่จำเป็น แต่ถ้าเรามีเมตตาจะใช้เขาก็ได้แล้วแต่เรา ด่าขนาดนี้เหนื่อยไหมครับมีเหรอกูจะไม่เหนื่อย กูก็ต้องเหนื่อยธรรมดาแหละแต่กูก็ต้องด่าไง ตายไปแล้วเกิดเป็นอะไรขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับความลาดเอียงเทเอียงในตลอดชีวิตมึงที่มึงทำมาการกระทำมึงตลอดสังสารวัฏนั่นแหละ นั่นแหละเป็นตัวเหตุตัณหาเป็นตัวพาไปเกิดของมึงนั่นน่ะ ป้าอ้วนค่ะป้าอ้วนสิงห์บุรี ใคร ไพลิน อ๋อนี่คือป้าอ้วนจริงๆเหรอ ป้าอ้วนรถพุ่มพวงอะนะ จริงปะเนี่ย อันนี้จริงหรือตอแหล ใช่ค่ะใช่ค่ะอ๋อตัวจริง กินข้าวป้าอ้วนค่ะอ๋อ กูก็จะไปเจอมึงหลายทีแล้วนะกูก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปสักทีอยู่ไกลเหลือเกินมึงขับรถมอเตอร์ไซค์มาหากูที่บ้านได้ไหมเดี๋ยวกูจะจ่ายค่าน้ำมันให้มาพรุ่งนี้เลยเดี๋ยวกูเหมารถ ได้ไหม กับข้าวมึงอะขับรถมาหากูกรุงเทพกูจ่ายค่าน้ำมันรถแล้วกูเหมารถมึงด้วยเอา มาเลยพรุ่งนี้มาบ้านกูหนองจอกพิมพ์ Google Map ว่าคนตื่นธรรมมึงไม่ต้องไปขายใครขับรถมาขายกูเอามอเตอร์ไซค์มึงน่ะมา กูเหมาทั้งคันกูจ่ายค่าน้ำมันรถได้ด้วยกูจ่ายค่าจ้างด้วยอ่ะ มึงมาวันเดียวมึงคุ้มกูบอกให้ มึงมาได้ไหมมึงขับรถมาจากคืนนี้เลยอ่ะ ออกมาตอนตีสี่ก็ได้ไหมถึงบ้านกูตอนเก้าโมงเช้าอยู่จังหวัดแล้วกูจำไม่ได้ ออกตีสี่มาถ้ามึงมา มึงมาได้มาเลย กูอยากเจอหน้ามึงมากเลยเร็วๆมึงขับมาเลยออกตีสี่บ้านกูหนองจอกกรุงเทพ สิงห์บุรี อ้าวสิงห์บุรีมาได้มาได้ปะวะมอไซค์ ขับมาได้ปะวะสิงห์บุรี ขับไหวไหม ไปจริงนะเอามาเลย มาเลยจ้า กูเหมามึงขนของมาเลย ขนของมาเลยจะเอาอะไรมาขายมาเลยพรุ่งนี้มีคนมาบ้านกูกูมาเลย กูเหมาทั้งคันกูจ่ายค่ารถได้ด้วย ชิวๆเหรอ เอาอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่กูนึกว่าป้าอ้วนต่อ เดี๋ยวไปรถกระบะเออมารถกระบะก็ได้ มาเลยเปลี่ยนจากรถที่อยู่ในมอเตอร์ไซค์มึงเอาของใส่รถปิกอัพมา แล้วมาเลย มาเลย นั่งรถปิกอัพมาเอาของใส่รถปิกอัพมาของที่จะขายพวกนี้อ่ะปกติขายเท่าไหร่มึงใส่มาเท่านั้น ใส่มาเลยกูรอซื้อพรุ่งนี้ ไม่ต้องเอามอเตอร์ไซค์มารถปิกอัพมา พิมพ์คำว่าบ้านคนตื่นธรรม มาให้ถึงสักแปดโมงเช้า มาให้ถึงสักแปดโมงเช้าป้าอ้วนกูรอเลย ไปไป ไลฟ์สวนทุเรียนก่อน ไปไลฟ์สวนทุเรียนก่อน ไปไลฟ์สวนทุเรียนก่อนคืออะไรวะ ไปสวนทุเรียนก่อน เออไปเลยจะไปไหนก็ไปแล้วมานะมาจริงๆนะ มาเลย กูรอเจอมานานมากกูก็ไม่มีเวลาไปสักทีหนึ่ง พรุ่งนี้อาจารย์เปิดบ้านอีกวันหนึ่งวันอาทิตย์พรุ่งนี้เปิดอีกวันหนึ่งใครจะมาก็มาได้มาเจออาจารย์ได้เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น นี่ป้าอ้วนมาจริงมะเนี่ยหรือมันลงมันลงไลฟ์ไปแล้วว่าวันนี้มันมันออกไปแล้วบอกว่ามันบอกจะไปไล่สวนทุเรียนอะไร มาจริงมะเนี่ยกูจะได้รู้เนี่ยกูจะได้เตรียมต้อนรับเนี่ยเดี๋ยวกูจะปูพรมแดงหน้าบ้านรอ อ๋อไปไลฟ์สดขายทุเรียนให้เขา เอามาจริงหรือเปล่า กูจ่ายค่าน้ำมันรถให้มาเลย มาไหมพรุ่งนี้ถ้ามากูจ่ายค่าน้ำมันรถมึงเหมารถมาเลย หาคนขับมากูจ่ายให้ น่าจะไปอาทิตย์หน้าถ้ามาอาทิตย์หน้ามึงล็อกวันไว้เลยนะ วันอาทิตย์หน้าป้าอ้วน ชื่อป้าอ้วนหรือเจ๊อ้วนแล้วเขาเรียกว่าอะไรป้าอ้วน จะมาบ้านกูนะอาทิตย์หน้า เดี๋ยวมึงไปนัดแอดมินไปนัดกับป้าอ้วนเลยแอดมินไปนัดให้หน่อยคุยวันเวลากันให้ชัดเจน แล้วเดี๋ยวกูจ่ายค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้มาเลย แล้วเอาหมูกูไปขายรถพ่วงพุ่มพวงมึงด้วยน้ำพริกกูด้วยเดี๋ยวกูฝากไปเอาไปขาย เอาไปแดกฟรี โอเคเดี๋ยวไปนัดกับแอดมินอาจารย์นะอาทิตย์หน้าเจอกัน เอาละวะกูจะได้เจอ เจอ้วนรถพุ่มพวงแล้วป้าอ้วนรถพุ่มพวงแล้ว กูอยากเจอกูอยากปะมาก กูต้องปะแล้ว อาทิตย์หน้านะ แอดมินไปติดต่อไปติดตามด้วย มาได้ไม่ได้แจ้งอาจารย์ มานอนค้างคืนที่นี่ก็ได้คืนหนึ่ง แต่ถ้าจะเอาของมาขายต้องมาเช้า ไม่งั้นเดี๋ยวของเสียหมด แต่ถ้าจะเอาของมาขายเอามาให้อาจารย์อะของที่จะเอามา ที่จะจะเหมาอะต้องมาเช้าไม่งั้นของมันเสีย เอาของไม่เสียไปเออจะมานอนนี่ก็ได้เดี๋ยวเปิดโรงแรมให้นอน แล้วไม่ต้องมาหาผัวแถวนี้นะ กูเห็นอยากได้ผัวคนนั้นอยากได้ผัวคนนี้ แล้วไม่ต้องมาหาผัวแถวนี้นะ มึงแดกที่นั่นนะสิงห์บุรีพอแล้วไม่ต้องมาแดกจากกรุงเทพ แดกไปที่ที่ไปอย่าแดกกระจาย <coughs> กูเห็นเขาคลิปเขาทีไรเขาจะพูดบ่นผัวคนนั้นผัวคนนี้รู้งี้กูเอาทำผัวตั้งแต่ตั้งแต่แรกก็ดีแล้ว อ๋อแขวนนวมแล้วอ๋อเลิกหาผัวแล้วว่างั้นเถอะ มันไม่มีใครเอาแล้วใช่ไหมล่ะ เลยเลิกหาแขวนนวมก่อนผู้แขวนซะก่อนที่จะไม่มีใครเอาใช่ไหม อีป้าอ้วนนี่ต้องเจอกูปากพอกันกูอยากจะรู้ว่าปากมันกับปากกูใครปากแซ่บกว่ากัน กูชอบมากเลยคนจริงแบบเนี้ยมึงคนมันพูดแบบว่าพูดแบบด่าพูดไปด่าไปแต่มันไม่มีใจใจมันไม่ได้โกรธใครมึงนึกออกปะ เนี่ยตัวอย่าง มึงดูป้าอ้วนเนี่ยเดี๋ยวกูจะสัมภาษณ์มัน เนี่ยมึงดูตัวอย่างไว้เวลาด่าเขาแต่ไม่โกรธเขาว่ามันเป็นยังไง ด่าเอาฮาด่าเอาตลกกันอะ เออไม่โกรธไม่เกลียดแต่มาแต่คำพูดมันดูแบบนั้นมันพูดมันมันดูตลกเห็นป่ะ เนี่ยลักษณะเหมือนกับกูนี่แหละ แบบเดียวกัน รักลูกค้าทุกคนมึงต้องรักกูมากกว่าทุกคนแล้วถ้างั้นนะเพราะกูจะเหมาของมึงเนี่ย มึงต้องรักกูมากกว่าทุกคนแล้วไปนัดแนะมานะเดี๋ยวกูจะได้ประชาสัมพันธ์ให้ชาวโลกเขารับรู้เขาจะได้มากัน เดี๋ยวกูล็อกมึงเลยถ่ายรูปแทนกูเลยกูทุกวันนี้กูเหนื่อยการถ่ายรูปเหลือเกินเดี๋ยวกูล็อกมึงเลยคาที่ตรงนี้แหละ แล้วให้เขามานี่เลยมาถ่ายรูปกับมึงเลยคนเดียวเลยกูให้มึงแบบเฉิดฉายเลยเป็นนางเอกเลย กูให้มึงเป็นทัดดาวบุษยาเลยอ่ะวันนั้นวันเดียวกูให้เลย กูให้กูให้มึงเป็นกบสุวรรณันเลยอ่ะ มึงอยากได้คำผัวใครทำผัวมึงชี้เลยวันนั้น เดี๋ยวกูท้าทามให้ เออรีบมาไหมเพราะเวลากูบอกว่ากูจะหาผัวให้นี่รีบมาเลยนะอยากมามากเลยนะ เออกูไม่ไปหามึงมึงต้องมาเองแล้วล่ะเดี๋ยวกูจะเตรียมของไว้มึงจุกๆเลย ไปไปขายทุเรียนได้แล้วเดี๋ยวเขาก็ไล่ออกพอดี ออกไปพรุ่งนี้อ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปขายทุเรียนอ๋อกูก็นึกว่าวันนี้ ป้าอ้วนป้าอ้วน ปาฏิหาริย์มีจริงเหรอครับอาจารย์พวกฝันเห็นเลขหรืออะไรต่างๆเห็นอาจารย์บอกปฏิเสธเรื่องปาฏิหาริย์ กูไม่เคยปฏิเสธเรื่องปาฏิหาริย์มึงไปเอามาจากไหน กูปฏิเสธเรื่องตัวเลขปัญญาอ่อนมึงตาหากฝันแล้วเห็นเลขดีเพอเจอร์ ปัญญาอ่อนมึงมาฝันให้กูดูหน่อยสิกูจะซื้อตามมึงกูจะเชื่อมึงกูไม่ถูกกูจะเคลี้ยงกระโถนใส่มึงหน้าไหมล่ะ กล้าไหมล่ะมึงจะเสี่ยงกับกูไหมล่ะ ลองแม้สักตั้งหนึ่งกูอยากจะรู้ กูไม่เคยปฏิเสธเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์แต่ต้องอยู่ภายใต้ของฌาน เพราะฌานมีอิทธิปาฏิหาริย์จริงกูไม่ได้ปฏิเสธเรื่องนั้นเลยพระพุทธเจ้าบอกมีกูจะปฏิเสธได้ยังไงแต่มึงฝันเห็นเลขเห็นหวยนี่เรียกว่าเพ้อเจ้อปัญญาอ่อน มึงซื้อถูกเพราะโภคทรัพย์มึงทำมามันมีเหตุที่มึงต้องถูกแต่ไม่ได้เกี่ยวหาอะไรกับที่มึงฝันเลยมึงปัญญาอ่อนไปเอง แมวหนูป่วยค่ะ อะไรวะ ในเมื่อราคะโทสะโมหะไม่ต้องสอนแต่ทำไมเรื่องธรรมต้องสอน ไม่เหมือนกิเลสรู้ได้ตัวเอง ไม่เข้าใจกูงง ถูกหวยสี่งวดซ้อนเลยครับเพราะผมปฏิบัติธรรมรักษาศีลทุกวันเลยเป็นเดี๋ยวมึงก็ไม่ถูกจ้ะ อันนี้จังไม่เที่ยงจะมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจ้ะ อาจารย์ออกข่าว พี พี ที วี ตอนนี้อ้าวมันออกวันนี้เหรอ กูก็ไม่ได้ถามเขาว่าออกวันไหนแอดมินก็ไม่ได้แจ้งกูว่าออกวันไหนสรุปออกตอนนี้อยู่เหรอ พี พี ที วี วันนั้นไปสัมภาษณ์รายการ พี พี ที วี มา เพิ่งจะมาออกวันนี้ ช่อง พี พี ที วี ตอนนี้เลยสามสิบหก ช่องสามสิบหก อ๋อกำลัง on air อยู่ ช่องสามสิบหก พี พี ที วี สัมภาษณ์กู เดี๋ยวดูสิ การวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าพระเถระผู้ใหญ่ที่อยู่ในฐานะของการปกครองคณะสงฆ์ทั้งหมดระดับจังหวัดระดับภาคระดับวัดระดับพื้นที่ของตนเองเนี่ยกลับกลายมาทำผิดเสียเองทั้งๆที่ตัวเองเป็นผู้สอน
อ่า
เป็นตัวผู้ขัดเกลากิเลสตนเองแล้วสอนให้ฆราวาสญาติโยมเนี่ยขัดเกลากิเลสแต่ตัวเองนำมาทำเองมันจึงกระเทือนมาก
แล้วปกครองคณะสงฆ์ด้วย
ใช่
ปกครองวัดวาอารามต่างๆด้วย
ใช่ที่อาจารย์รู้สึกตกใจไม่ใช่ตกใจที่พระปาราชิก
ครับ
การปาราชิกเป็นเรื่องธรรมดาพระแพ้กิเลสตัณหาของตัวเองปาราชิกแปลว่าผู้พ่ายแพ้
อ๋อ
พ่ายแพ้ต่อกิเลสตัณหาของตัวเองอาจารย์ไม่รู้สึกแปลกใจครั้งพุทธกาลก็มีพระปาราชิกเยอะแยะ
ครับ
พระเจ้าก็แค่ให้ไล่สึกออกไปก็แค่นั้นเองเพราะว่าขาดจากความเป็นพระแล้วแต่ที่มันน่าตกใจในวงการคณะสงฆ์ในปัจจุบันเพราะอะไรเพราะว่าปาราชิกขาดจากความเป็นพระแล้วตกปิดซ่อนเร้นความเลวความชั่วของตนหน้าด้านหน้าทนในการให้พระภิกษุเนี่ยอยู่กาบตนเองรับลาภสักการะปล้นชิงลาภสักการะของศาสนาเพื่อไปบำรุงฟุ้งเฟ้อเหิมตนเองไปปรนเปรอผู้หญิงคนหนึ่งจนในที่สุดเนี่ยตัวเองเนี่ยฝังรากลึกอยู่ในศาสนานี้หลบซ่อนไม่ยอมเอาตัวเองออกจากศาสนาที่น่าตกใจคือตรงนี้ต่างหาก
ครับ อ่า ก็จะมีบางมุมบอกหลวงพ่อเป็นเหยื่ออ่อนต่อโลกท่านบวชมาตั้งแต่เล็กๆท่านไม่รู้จักโลกว่ามันมีความร้ายกาจยังไงอาจารย์คิดว่ามุม
ก็ถ้าเป็นเหยื่อทำไมไม่ออกไปล่ะถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นเหยื่อโดนล่อลวงล่อหลอกมาตั้งแต่ตอนแรกเมื่อตัวเองรู้แล้วว่าตัวเองขาดจากความเป็นพระจบระดับปทกันทั้งนั้นเลยเรียนบาลีเรียนพระธรรมเรียนวินัยจนเป็นเจ้าคุณจนเป็นพระราชาคณะทำไมเมื่อตัวเองโดนล่อลวงล่อหลอกตัวเองขาดจากความเป็นพระรู้วินัยดีว่าต้องออกจากการเป็นสมณะนี้ไปทำไมยังนั่งหน้าด้านอยู่ได้
รู้วิธีอยู่แล้วว่าเฮ้ยวันหนึ่งมันไม่ได้เว้ยก็ต้องไป
ถูกต้องในเมื่อตัวเองแพ้ภัย พี พี ที วี ช่องสามสิบหก ดูได้